เอาละค่ะก็สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ และในวันนี้นะคะเราก็อยู่กันในเกม The Sims สี่ เย้ ก็วันนี้เนี่ยที่ปอจะมาเล่นเนี่ย เพราะว่ามีภาคเสริมมาใหม่นะคะ บอกเลยว่าภาคนี้เนี่ยปอเนี่ยค่อนข้างจะสนใจนะคะ นี่เลยค่ะเป็นภาคที่เกี่ยวกับหิมะ การแช่ออนเซ็นแล้วก็การเล่นสกีหรือเปล่านะคะ ปอก็ไม่แน่ใจนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะเขามีเสื้อผ้าหน้าผมมาใหม่ด้วยนะคะเห็นไหมก็คือแพ็คนี้เนี่ยเป็นแพ็คที่เอ่อเป็นเมืองใหม่ แล้วก็เป็นสไตล์ญี่ปุ่นหมดเลยนะคะ ก็เลยแบบอุ้ยฉันชอบภาคนี้มากๆเลย ก็เดี๋ยววันนี้นะคะปอก็จะมารีวิวภาคใหม่ให้ดูนะคะ ไปครับ เราไปสร้างตัวละครกันดีกว่า จะบอกว่าการสร้างเนี่ยปอไม่ได้จะมาเล่นซีรีส์ใหม่นะคะ แค่จะมารีวิวเฉยๆนะคะ โอเค เดี๋ยวปอขอมาเริ่มที่ทรงผมนะคะสำหรับทรงผมของภาคใหม่นะคะ เราก็จะมาดูกันนะจ๊ะ ภาคเสริมนางชื่อว่า เออไม่ไงสโนนะคะ โอ้ต้องบอกก่อนเลยว่า ทรงผมภาคนี้เนี่ยค่อนข้างสวยนะ ดูดิ นี่มีความแบบว่าหัวจุกนะคะ แล้วก็อันนี้คือเอ่อเป็นมัดแกะนะคะ แล้วก็อันนี้คือเป็นแบบอู้ข้างหลังสวยอยู่นะ แล้วก็ทรงนี้นะคะเห็นไหมมีกิฟด้วยนะ แต่ปอว่าทรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นทรง limited ของภาคนี้เลยนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยมีดอกไม้ข้างบนด้วยนะคะ แล้วก็ทรงนี้ก็น่ารักนะคะบ่งบอกถึงความคาวาอิของเราใช่แล้ว แล้วก็อุ๊ย ทรงนี้คือแบบน้องน่ารักมากเลยอะเฮ้ยฉันชอบอะดูสิ นี่สวยไหมคะ สวยค่ะ แล้วก็ทรงนี้นะคะคือทรงเอ่อผมสั้นนะคะ เป็นบ๊อบเนาะ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นผมแบบว่าผมสั้นเหมือนกัน แต่ว่าเป็นสีผมพาเทล แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นทรงเอ่อทรงเดิมแต่ว่าเป็นสีพาสเทลเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราก็ขอใช้เป็นตัวละครของปอแล้วกันนะคะ เราจะดึงน้องลงมาแล้วกันนะ เอาเป็นน้องคนไหนดี อ่ะ เอาเป็นน้องคนนี้แล้วกันนะคะ มาน้องขา มาช่วยแม่ทำงานหน่อยนะคะลูก ได้เลยค่ะ เอ่อ อุ๊ย เพิ่งเห็นว่าด้านข้างเนี่ยก็มีดอกไม้เหมือนกันนะคะ เฮ้ย เอาทรงไหนดีอะทุกคน อ่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นในเรื่องของเสื้อนะคะ มาดูกันว่าเขาเนี่ยให้เสื้ออะไรมาบ้างนะคะสำหรับภาคใหม่นะจ๊ะ นี่เลยก็คือจะมีเสื้อประมาณนี้เลยนะคะ แต่เป็นเสื้อแขนยาวหมดเลยอะเออ เห็นปะนี่ก็คือว่า มันเป็นเมืองที่เอ่อหนาวไงใช่ป่ะญี่ปุ่นน่ะแล้วก็จะมีตัวนี้เฮ้ยอันนี้เท่นะแล้วก็ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะคะแล้วก็มีอันนี้ค่ะคือชุดนี้เนี่ยปอเห็นคนญี่ปุ่นน่ะชอบใส่นะ ใช่ นี่แล้วก็ตัวนี้นะคะตัวนี้คือแบบว่าเป็นเอ่อเป็นเสื้อคลุมครึ่งตัวนะคะอ่าแล้วก็ตัวนี้นะคะนี่เลยอ่าก็จะมีให้เลือกหลายสีเลยค่ะมีสีม่วงสีชมพูสีเหลืองนะคะตัวนี้ก็สวยนะ แล้วก็ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้อุ้ยแล้วก็ตัวสุดท้ายค่ะคือตัวนี้เลยอุ้ยตัวนี้คือสวยแล้วก็มีโอ้ มีลายดอกซากุระด้วยนะคะสำหรับท่อนล่างของภาคเสริมนี้นะคะก็จะมีทั้งหมดหกตัวเองนะคะก็จะเป็นขายาวหมดเลยครับผม นี่นะคะคือมันก็ธรรมดาเนาะไม่ได้แบบว้าวนะคะอันนี้เป็นกระโปรงซึ่งฉันไม่ใส่แน่ๆแล้วก็ชุดเต็มตัวค่ะมาดูซิว่ามีอะไรบ้างนะคะท่าทางเจอเยอะอยู่นะโอ้นี่ไงอันนี้คือเป็นชุดเต็มตัวนะคะสวยนะอ่ะแล้วก็ชุดนี้นะคะโอ้ ชุดนี้คือบ่งบอกถึงความกีฬานะคะแล้วก็ชุดนี้นะคะชุดนี้ก็น่ารักนะเออคือแบบมีหลายสีเลยค่ะสีสันแบบว่าโอ้ยหวานมากอุ้ยอันนี้คือสวยมากเลยอะเป็นสีฟ้าพาสเทลนะคะแล้วก็นี่คือสีม่วงโอ้นี่ก็สวยเนาะ แล้วก็ชุดนี้ค่ะชุดนี้ก็แอบเซ็กซี่นะคะเพราะว่าเป็นความแบบว่าเอ่อรัดรูปนิดหน่อยนะนี่สีเหลืองนะคะแล้วก็ชุดนี้เลยอ่าชุดนี้เหมือนจะเป็นชุดที่ใส่อยู่บ้านปะใช่ปะอ่ะแล้วก็ชุดนี้นะคะชุดนี้เหมือนจะเป็นชุดของพนักงานนะคะแล้วก็อันนี้คือหุยอันนี้ก็น่ารักจังเลยอ่ะน้องคือตัวอะไรก็ไม่รู้นะแต่ว่าโอ๊ย ขาวชมพู น่ารักมากๆเลยอ่ะอ่ะแล้วก็ชุดนี้ครับผมนี่เลยค่ะบอกถึงความเป็นกิมิโนเอ้ยกิโมโนนะคะกิมิโน เอออุ้ยสวยมากๆเลยแล้วก็จะมีให้เลือกหลายลายเลยนะคะนี่เห็นไหมชุดนักเรียนญี่ปุ่นครับผม อุ้ยอันนี้คือแบบน่ารักมากๆเลยอ่ะมีความใสสะอาดนะคะแล้วก็อันนี้คือแบบว่าเป็นชุดสีดำ น้ำเงินแดงดำน้ำเงินนะคะแล้วก็สีครีมนะคะผมดีนะแต่ว่าปอไม่ชอบนะคะปอว่าชุดนี้เนี่ยมัน น่าจะเหมาะกับความเป็นญี่ปุ่นมากกว่าเนาะแล้วก็ชุดนี้เลยครับผม นี่ดูดิโอ้ย จะน่ารักไปไหนคะเนี่ยโอเคค่ะแล้วก็แต่งตัวน้องเสร็จแล้วนะคะไปค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวเราก็จะไปดูเมืองใหม่กันนะคะพร้อมไปเลยลุยเลย ตื่นเต้นน่ะ เอ่อ ที่ปอไปดูในเอ่อตัวอย่างมานะคะ เขาบอกว่าเราเนี่ยสามารถนั่งกินข้าวกับพื้นได้ เหมือนในประเทศญี่ปุ่นน่ะ เอาเป็นฤดูหนาวก็ได้เนาะไปและนี่นะคะคือเมืองใหม่ค่ะ มีชื่อว่าภูเขาโคโมเรบินะคะ อุ๊ย สวยมากๆเลยอะตื่นเต้นน่ะ ไปค่ะทุกคนค่ะ ไปลุยกันเลยครับผม อยากเห็นแล้ว อุ้ยปึ๊บ กลับมาแล้วครับผม เฮ้ย สวยมากๆ เฮ้ยเขาแบบทำมาดีมากๆเลยอะสมกับการรอคอย ใช่แต่ปอย้ายกล้องไว้ฝั่งขวาแล้วกันนะคะ จะได้เห็นชัดๆเนาะ เดี๋ยวเราจะไปอาศัยอยู่ที่ มันจะมีตรงนี้นะคะ ก็คือชื่อว่าวาคาบะโมรินะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ ฮานามิงาวะ เราจะอยู่ตรงไหนดีอะปอว่าอันเนี้ยคือกลางเมืองเว้ย อันนี้คือชานเมืองหรือเปล่า แล้วว่าเราไปอยู่ที่นี่ดีกว่าครับผม ไปครับ ลุย ตื่นเต้น เป็นบ้านสไตล์ญี่ปุ่นแบบโคตรญี่ปุ่นจริงๆเลยนะคะ โอ้ย ฝนตก โอ้โถช้างลูกสาวแม่ เฮ้ย บ้านสวยมาก แต่ว่าตอนเนี้ย ทุกคน แม่ง ปอไม่น่าเลือกฤดูหนาวมาเลยอะฝนตกอะเฮ้ยแต่ว่าที่สำคัญนะเว้ย บ้านสวยมากเลยครับ มีความสไตล์ญี่ปุ่นแท้เลยนะ รู้สึกว่าชั้นแรกเนี่ยก็คือเอ่อจะมีห้องนอนกี่ห้องไม่รู้เหมือนกันนะครับ เอ่อจะบอกว่าเฟอร์นิเจอร์นะคะ ก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ภาคใหม่เหมือนกันเนาะเอาละครับผมนี่นะคะอ๋อนี่เป็นห้องน้ำนะคะ แล้วก็นี่คือ ห้องอาบน้ำก็คือแยกกันนะคะสำหรับเฟอร์นิเจอร์ของภาคนี้นะคะ บอกเลยว่าก็ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ มา โอ้โห นี่ไง บ้านของฉัน ก็คือเขาจะตกแต่งแบบเรียบๆนะคะ แล้วก็นี่เลยครับ เราสามารถมานั่งทานข้าวตรงนี้ได้นะคะผมจะนั่งไหมอ่าน้องนั่งลงแล้วก็ เฮ้ยน้องมีความคาวาอิอุ้ยคือเอาขาเข้าไปข้างในโต๊ะแล้วก็นั่งกินเหมือนคนญี่ปุ่นเลยอ่ะ นี่นะคะ โอ้ยอ่าและนี่คือเอ่อบรรยากาศในตอนกลางคืนนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยครับอุ้ยสวยนะเนี่ย ดูดิ คือเขาทำเหมือนที่ปอไปมาเลยค่ะ ก็คือจะมีบ้านคนนะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเอ่อมีบ่อน้ำด้วยนะคะอุ้ย ดีจัง แล้วก็บริเวณนี้เนี่ยก็คือจะมีสำนักงานนะคะ แล้วก็มีร้านค้าด้วยครับโอ้แล้วก็จะมีบ้านคนนะคะ มีคอนโด อุ้ยเขาทำดีมากเลยอ่ะ ดูดิ ดีมากนะคะอ่าแล้วก็บริเวณนี้เนี่ยเหมือนเราเนี่ยจะเดินมาได้นะคะ เห็นไหม ก็คือจะมีตู้กดน้ำด้วยนะ แล้วก็บริเวณนี้เนี่ยก็คือเอ่อจะเป็นแม่น้ำนะคะ อุ้ยอยากเล่นเลยอ่ะทุกคนเราว่านะเรามาทำภาคใหม่ดีไหม <laughs> ซีรีส์ใหม่ไงอ่ะอุ้ยอันนี้คืออะไรเนี่ยเพราะว่าที่นี่น่าสนใจมากเลยอ่ะมีทางเข้าแล้วก็ข้างในเนี่ยจะมีแต่ต้นไผ่อ่ะก็คือประมาณนี้เลยนะคะ นี่ ดูดิ แล้วก็บริเวณนี้เนี่ยก็คือจะมีคนเดินผ่านไปผ่านมานะคะหวัดดีเพื่อนๆหวัดดีหวัดดีจ้าโอ้โห ฝนตกอีกแล้วเหรอเฮ้ยแต่ว่าร้านบาร์ เฮ้ยทำดีมากดูดิ อันนี้คือร้านบาร์นะคะไปครับ เอิมอาริกาโต โอ้สวัสดีค่ะเปิดเพลงญี่ปุ่นด้วย สวัสดีค่ะสั่งอาหารหน่อยค่ะขอเป็นเฮ้ยเมนูใหม่นี่หว่าเมนูเอดะมาเมะเออเรามากินกันดีกว่าครับผมอันนี้คือ
Female.
บรรยากาศในร้านนะคะก็จะมีเออมีโต๊ะนั่งแล้วก็มีลูกค้าอ๋ออันนี้ลูกค้าอันนี้เนี่ยเหมือนจะเป็นห้อง วี ไอ พี หรือเปล่าเนี่ย
Yes, Yakana.
หุ้ย
Namilaju.
ตกกระจายหมดเลยแวมไพร์มา
Zara, Aflin,
อ๋อห้องนี้คือห้องที่เอาไว้นั่งเล่นไพ่เหรอมาครับทุกคนเรามาดูชั้นสองกันดีกว่าชั้นสอง
Seven.
ชั้นสองมีอะไรบ้างเนี่ยอย่าบอกนะว่าอ๋อ ชั้นสองคือมีห้องน้ำนะคะนี่ชายหญิง แล้วก็อันนี้คือเป็นห้องสังสรรค์ครับผม โอ้ยทำดีมากไหนดูซิ โอ้ทำดีมากเลยอะวอโอวอโอโอเพลงก็พอด้วยนะ นี่เหมือนเราเนี่ยได้มาเที่ยวญี่ปุ่นแบบจริงๆนะคะเดี๋ยวนะอันนี้คือเมนูใหม่เหรอไม่น่ากินเลยค่ะ เหมือนสำลีเลยอะโอเค อันนี้คือบาร์นะคะคือแบบฝนแม่งตกตลอดเวลาเลยว่ะ เฮ้ยอันนี้เป็นบ้านของใครวะ อุ้ยหน้าบ้านคือแบบทำดีมากเลยอะ สะอาดมากๆนี่คือร้านขายของเหรอ ใช่แล้วครับ อันนี้เนี่ยเป็นร้านขายซูชิอู้ ทำดีมากครับ เอ้ยมีเด็กกำลังไปโรงเรียนว่ะสวัสดีหนูน้อยไปไหนจ๊ะกำลังไปโรงเรียนครับผมอันนี้เหมือนจะเป็นสวนสาธารณะนะคะก็คือจะมีบ่อน้ำมีห้องน้ำแล้วก็อันนี้คือที่พักผ่อนหย่อนใจปะ โอ๊ยเสียงแหบ <coughs> เสียงแหบขอโทษทีนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการออกเดินทางดูนะคะว่า มีอะไรที่เราสามารถทำได้บ้างนะคะสำหรับภาคใหม่เนาะอ๋ออันนี้คือเป็นบ้านเช่าเหรอนี่ไงเป็นที่เช่าอาศัยค่ะเราสามารถมาเช่าอาศัยอยู่บริเวณนี้ได้นะคะร้านนั่งเล่นก็มีนะคะเดี๋ยวเราขอไปที่นี่เลยค่ะ โรงอาบน้ำ <coughs> แต่ว่าปอขอไปที่นี่ก่อนนะคะมันคือโรงอาบน้ำออนเซ็นค่ะอี โอ้ย ที่นี่คือแบบว่ามีหิมะตกเต็มเลยอ่ะดีจังเลย เฮ้ยเดี๋ยวนะ โอ้ เฮ้ยตรงนี้คือเหมือนญี่ปุ่นมากๆเลย คือถ้าใจดีหน่อยนะอยากจะบอกว่าผู้สร้างคะปออ่ะอยากให้ซิมอ่ะเข้ามานั่งข้างในนี้ได้จะดีมากๆเลยเนาะดีมากๆนะคะรู้สึกว่าบริเวณนี้เนี่ยเราสามารถมาเอ่อเล่นสกีได้ปะโอ้ และนี่นะคะก็คือโรงอาบน้ำแช่ออนเซ็นนะคะไปค่ะเฮ้ยเฮ้ยหวัดดีหวัดดี หวัดดีเจ้าหวัดดีอุ้ยไปค่ะเรามาดูข้างในกันดีกว่านะครับโอ้ อุ้ยเพลงดีมาก ได้ยินปะ ทำโคตรดี เอ่มอันนี้เป็นห้องน้ำแยกนะคะชายหญิงเนาะ โอ้ เฮ้ยหวัดดีจ้าอันนี้คือเป็นห้องเก็บของค่ะ นี่เป็นห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าใช่ปะ แล้วอันนี้คือห้องอะไรอ่ะอ๋ออันนี้คือเป็นเอ่อที่เอาไว้นั่งพักนั่งอะไรอย่างงี้เนาะ แล้วข้างบนคืออะไรวะดูแป๊บเอ่อข้างบนเหรอคะห้องนี้คืออ๋อระเบียงนะคะโอ้ อันนี้คือที่นั่งพักเนาะ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็น ด้านนอกนะคะ ไปค่ะทุกคนเราจะมาดูที่บริเวณนี้กันนะคะ ตื่นเต้นวู้ สวยมาก เฮ้ยแล้วก็อาบน้ำตรงนี้ได้ด้วยนะคะเห็นป่ะคือแบบทำเหมือนของจริงมากๆเลยอะแล้วก็นี้มีเตาผิงด้วยค่ะโอ้ บรรยากาศอย่างดีเลยเหมือนเขาจะไม่แยกชายหญิงนะคะสำหรับการแช่น้ำเนาะแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะฉันน่ะชิวๆนะจ๊ะเฮ้ยทำดีมากทุกคนแบบ love เลยค่ะฉันหลงรักภาคเสริมภาคนี้มากๆเลยนะคะเพราะว่า มันสามารถเติมเต็มให้เราได้ค่ะนี่ แช่น้ำแล้วครับ วู้ฮู้ผู้ชายแอบมองอยู่นะ ย่าฮ่า โอ้เป็นไงบ้างคะอืมดีค่ะสบายเลยค่ะ ใส่เสื้อแขนยาวมาแช่น้ำคืออะไรคะโอเค เดี๋ยวเราก็จะลองมาบริเวณนี้ดูนะคะว่าเฮ้ยมันจะนั่งได้จริงหรือเปล่านะ มา เรามาลองดูกันดีกว่าค่ะผม ถ้ามันสามารถนั่งได้จริงๆนะบอกเลยว่าโคตรเฟี้ยวอ่ะอุ้ยทุกคนปอชอบภาคนี้มากเลยอ่ะ อืม คือปออยากไปเที่ยวญี่ปุ่นเลยอ่ะจริง เฮ้ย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 วู้ฮู้ ว้าว เฮ้ยอยากลองอ่ะ มา คือเมื่อไหร่หล่อนจะแช่น้ำเสร็จเนี่ยฮะลุกขึ้นมาได้แล้วนี่เราว่าเราเล่นสโนว์บอร์ดดีกว่านะคะเล่นแบบครั้งเดียวแล้วก็แบบเข้มข้นน้อยหรือว่าปานกลางดีกว่านะคะ ไปครับเฮ้ยตื่นเต้นน่ะดูกันมาดูกันวู้ฮู้ฉันจะพาทุกคนไป ไหลลื่นบนเนินหิมะ วู้ฮู้ตื่นเต้นว่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย น้องไปแล้ววู้ฮู้ วู้ฮู้ไปแล้วโอ้ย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 เสียวมากโอ้โห โอ้โห ยาฮ่าวจะถึงแล้วถึงแล้ว โอ้ยา เสร็จแล้วเหรอใช่ค่ะเสร็จแล้วไปไหนอะเอา พวกเธอจะไปไหนกันคะเนี่ยฉันจะเล่นสกีค่ะมาแล้วมาแล้ว นี่นะคะเฮ้ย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  วู้ไปแล้ววู้ฮู้ ก็คือจะเป็นเนินแบบว่าเหมาะสำหรับเด็กเล่นน่ะ <laughs> เอ้ยทุกคนมีความสุขอ่ะรู้สึกดีมากอ่ะเราจะออกเดินทางต่อค่ะยังเหลืออีกที่หนึ่งนะคะที่เราเนี่ยยังไม่ได้ไปเลยนะคะก็คือร้านนั่งเล่นค่ะไป เราจะมาดูร้านนั่งเล่นกันนะคะว่าเขาจะทำดีแค่ไหนแล้วก็มันจะแบบว่ามันจะอิ่มหรือเปล่าอิ่มใจอ่ะ เฮ้ย ถึงแล้วครับโอเค ถึงแล้วนะคะที่นี่น่ะเหรอใช่แล้วที่นี่แหละที่นี่มีอะไรบ้างเหรอก็อันนี้คือโต๊ะเนาะแล้วก็ด้านขวาจะเป็น โอ้โหเพลงแบบว่า เพลงชวนหลับมากอะนี่นะคะคือแบบว่าเป็นที่เอาไว้นั่งแบบว่านั่งคุยกันอะไรอย่างงี้เนาะ อันนี้คือห้องน้ำนะคะ อ๋อเหรอ ใช่ปะวะ เออใช่ อันนี้คือห้องน้ำนะคะ แล้วก็ส่วนบริเวณด้านซ้ายจะเป็นห้องอะไรเอ่ยครับผม อ๋อ เป็นโซนบาร์นะคะ แล้วก็มีคาราโอเกะด้วยค่ะ มีเปียโนด้วยนะคะโหทำดีมากเลย
Oh, Galam?
พนักงานเขาสวยอะ่ะ
Ah, Spone.
เอ อ นี่นะคะก็คือ
Predishiv.
เหมาะสำหรับคนแก่นะคะที่เนี่ย <laughs> ตรงนี้คือมีแม่น้ำด้วยนะคะ ก็คือจะเป็นแถวชานเมืองเนาะ ว้าว ที่นี่ก็ถือว่าเมืองสวยนะเนี่ย เออดูดิ มีร้านค้าด้วยนะคะ เอ้าเฮ้ย เมื่อกี้เหมือนเห็นเออลานสกีเลยอะใช่ปะใช่แหละ ก็คือมันจะมีเอ่อชานเมืองกับกลางเมืองนะคะ เพราะว่าปอชอบแบบว่า กลางเมืองมากกว่านะ เออ อันนี้ก็คือว่า เฮ้ย ผี ขอพรเหรอ อันนี้เหมือนจะเป็นอะไรอะเหมือนจะเป็นวิญญาณเลยอะแล้วก็พอเรากดเนี่ย ก็คือสามารถขอพรแล้วก็เก็บสะสมได้ด้วยนะเฮ้ย น่ากลัว มันคือป่าอะไรเนี่ย เป็นป่าลึกที่มีเรื่องลี้ลับเกิดขึ้นด้วยนะคะเนี่ย เฮ้ย นี่ฉันเพิ่งรู้ว่า มีผีด้วย น่าจะเป็นผีนะ หรือว่าเป็นพระเจ้าวะ ก็ไม่รู้อ่ะ แต่ว่าตอนเนี้ยคืออยากขอพรอ่ะ ขอพรปะเอาหายไปแล้ว เฮ้ยทุกคนน่ากลัวมากเลยเฮ้ยอ๋อ เดี๋ยวนะ เพราะว่าข้างหลังเนี่ย มันมีสุสานด้วยนะคะ ก็คือจะเป็นโลงศพ เห็นเปล่าอุ้ย มีโลงศพตรงนี้ด้วยนะคะ ก็ไม่แปลกที่เราจะจะเจอดวงวิญญาณเว้ย เออ แล้วก็เดี๋ยวนะ ไอ้ตรงเนี้ยคืออะไรคะ เอ่อ ตรวจดูสภาพหน้าผาสำหรับปีนเหรอ อ๋อ ก็คือว่าเราเนี่ยสามารถมาปีนหน้าผาได้นะคะ เฮ้ย ถือว่าเขาเนี่ย เอ่อ มีกิจกรรมให้เราทำเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะคะเนี่ย อันนี้คือช่วงเวลาของเอ่อเช้ามืดนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ เอ่อ เวลาเช้ามืดเนี่ยคือมันจะเป็นช่วงที่แบบว่าหนาวที่สุดนะคะ นี่เลยค่ะ หิมะก็เลยตกเว้ย เห็นเปล่าวู้หิมะตก เดี๋ยวนะ คือปอข้องใจอ่ะ อันนี้มันคืออะไรวะ หอคอยอะไรอ่ะ นี่ มันคือหอคอยอะไรไม่รู้ว่า แต่ว่าเราเข้าไปไม่ได้นะคะ แต่ว่าเราอ่ะเดินมาดูได้เว้ย ว้าว สวยจังเลยอ่ะ ถ่ายแป๊บ ต้องถ่ายรูปเก็บไว้นะคะ ก็เป็นยังไงบ้างคะสำหรับภาคใหม่นะคะ บอกเลยว่าคุ้มนะ คือปอว่านะ คุ้มกว่าซื้อ Star Wars อีกอะ <laughs> สำหรับราคาภาคนี้นะคะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ถามว่าซื้อมาคุ้มไหม ปอบอกเลยว่าโคตรคุ้มเลยนะคะ เพราะว่าเขามีกิจกรรมให้เราทำเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะคะ เอ่อขี่สกี สโนว์บอร์ด แช่ออนเซ็น เอ่อปีนหน้าผาแล้วก็แบบเยอะเลยอ่ะ แล้วเขาก็ทำมาแบบค่อนข้างดีอ่ะ เหมือนเราได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นแบบจริงๆเลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ปอด้วยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยบ๊ายบาย แล้วก็ขอฝากถามนิดนึงนะคะว่าน้องๆแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยอยากให้ปอเนี่ยมาเปิดซีรีส์ใหม่ภาคนี้ไหมเอ่ย ก็พิมพ์บอกปอได้นะคะ
ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน